สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋ามาค่ะ football วันนี้หยิบยกมาฝากเช่นเคยจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลก 2 นะคะ เวลาตี 2เปแอสเชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลพี่ๆคนไหนยังไม่เข้าบ้านน้องไข่เจียวรีบๆเลยนะจ๊ะ เข้าปุ๊บเลือกรับเสื้อกีฬาได้เลยนะคะพี่ๆขายังมีโครงการ support พี่ๆให้ตลอดเลยนะคะใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยจ้ะ เกมนี้ทีมเยือนอาร์เซนอลต้องลุยหน้าสถานเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเลกแรกเนี่ยตามหลังก่อน0ประตูต่อ1ฉะนั้นแมตช์นี้ก็ต้องเน้นเป็น 2 เท่าเลยล่ะค่ะพี่ๆค่ะ ซึ่งผลงานเกมลีกล่าสุดเนี่ยก็พ่ายให้กับบอร์นมัธนะคะ ก็แน่ชัดเลยล่ะค่ะว่าพวกเขาเนี่ยหันมาโฟกัสลุ้นแชมป์ยุโรปอย่างแท้แน่นอนละค่ะด้านศักยภาพเทคนิคของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยถ้าอยู่ในช่วง top form เนี่ยก็เอาไม่ลงเหมือนกันนะพี่ๆนะ จริงอยู่นะคะที่เจ้าถิ่นเปแอสเชก็ปล่อยลอยในลีกเช่นเดียวกันหลังบุกพ่ายสตาร์บุกที่1ประตูต่อ 2 ซึ่งแน่นอนว่าทั้งคู่เนี่ยเลือกที่จะ rotation และถอดตัวหลักที่ลงเล่นออกจากสนามหมดเลยนะ เชื่อว่าเกมนี้ไม่ได้ง่ายสำหรับเจ้าบ้านล่ะค่ะพี่ๆขาคาดว่าน่าจะเดือดแน่ไม่มีใครยอมใครมองแล้วก็สูสี ถ้าไม่จบเจ้าใน 90 นาทีก็ต้องดวลต่อเวลาพิเศษแน่นอนละค่ะ ไม่แน่นะคะ วันนี้เจ้าถิ่นอาจจะเฉือนๆทำประตูได้ น้องยังชอบเป็นเจ้าบ้านเปแอสเชในวันนี้ คิดว่าน่าจะผ่านเข้ารอบชิงไปได้แล้วค่ะ ถ้าพี่ๆชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุย กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ